สวัสดีครับ วันนี้ จะมา ดัดแปลง เกี่ยวกับถ่าน สว่านไฟฟ้า นะครับ คือเคยดัดแปลงไปแล้วนะครับแต่แบบเนี้ยมัน เกะกะนะครับ มันเกะกะ คือเพราะว่าถ่านจะต้องมาอยู่ข้างนอกตรงนี้ นะครับ แต่ข้อดีก็คือว่า มันสามารถที่จะ แปลงหรือเพิ่มกำลังวัตต์ได้ ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้แบบ ไม่เพิ่มวัตต์หรืออะไรเนี่ยครับ แบบเดิมๆนะครับ จากที่มันเสียนะฮะ เดี๋ยว จะแกะออกมานะครับ แล้วจะดูว่าจะทำยังไง จะใส่ ถ่านเข้าไป โดยที่ ไม่ต้อง เชื่อมที่ตัว ขั้วถ่านนะครับ ดูว่าจะสามารถทำเป็นรางถ่านข้างในได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ถอดออกมาแล้ว ฝาครอบ ตัวข้างในก็จะเป็นตัวรางถ่าน รางถ่านของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่ง ถ่านเขาก็จะ ใส่เรียงกันมาอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูว่า จะแปลงยังไง นะครับ จะดัดแปลงยังไงที่จะ หาขั้วถ่านมาใส่นะครับ ดัดแปลงใส่ยังไงที่มันจะอยู่ในนี้ได้ โดยที่เราสามารถ ปิดฝาได้ปกตินะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้วัสดุและใช้ สังกะสีจากกระป๋อง ปลากระป๋อง แข็งอยู่นะครับ ดูซิว่าจะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวจะมาตัด แล้วก็ จะเอามาทำขาใส่ นี้อันเดิมนะครับแทนเดิม ทำขาใส่ แล้วเดี๋ยวจะทำ ขาใส่โค้งมา นะครับ แล้วก็ออกมารับตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าถ่านเนี่ยเวลาใส่เราก็ใส่ไว้ในนี้ ใส่นี้เลย แล้วเราก็สวมลงไปนะครับ สวมลงไปนะครับ เดี๋ยวลองดูกันว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ นี่นะครับ ตัดออกมาแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำเป็นขา ตัวแผ่นสังกะสีตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นขา เพื่อที่จะใส่กับข้างๆนะครับ เวลานั้นเราก็เชื่อมแล้วก็สวมลงไปอย่างเงี้ยเลยนะครับ จากนั่งตัดนั่งดัดมานะครับ ก็ยุ่งยากเกิน เดี๋ยวลองหาวิธีอื่นดีกว่าครับ ขอบคุณครับ